สวัสดีครับพี่พี่ FC IZE USED CAR จัดให้ตามคำขอนะครับสำหรับใครที่พลาดคันที่แล้วนะครับ วันนี้จัดให้นะครับ รถยนต์ยอดนิยม อึดถึกทนประหยัดน้ำมัน ราคาสบายเงินในกระเป๋า ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือ 2 ถูกกว่าทอง 2 บาท ราคาพอๆกับโทรศัพท์ตัวท็อปนะครับ คันนี้คือ TOYOTA VIOS 1.5 ตัว E ปี 2004 รถที่ขึ้นชื่อว่าอึดถึกทนประหยัดน้ำมัน บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ สีดำเดิมจากโรงงานเงาฉ่ำสวยงามทั้งคัน ลูกค้าเก่าดูแลรถเป็นอย่างดี service อยู่ทุกระยะที่ B-Quik นะครับผมนี่นะฮะรถโดยรวมเนื้อตัวสะอาดสะอ้านสวยงามมากๆ พร้อมใช้งานเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับผมเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะครับผมขับขี่ดีช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำยางใหม่ๆ ดอกหนาๆปี 23 ยังสามารถใช้งานได้ 40,000 โล 3 ปีสบายๆเลยนะครับผมสำหรับยางชุดนี้ เอกสารมีครบภาษีไม่ขาดนะครับผมใช้น้ำมันอย่างเดียวด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็นรถ Vios ที่สวยงามมากๆ ผมบอกเลยว่าหาไม่ค่อยได้นะครับสำหรับ Vios ที่จะเอามาขายเป็นมือ 2 เนื่องจากไปต่อราคากับลูกค้าก็ไม่ค่อยขาย ส่วนใหญ่จะเก็บไว้ใช้งานเองเอาไว้ให้ลูกให้หลานหัดขับ เพราะว่ารถราคามันไม่แพงแล้วนะครับ ขายไปบางคนก็เสียดายนะครับผมนี่นะฮะแต่คันนี้ผมบอกเลยว่าสวยงามน่าใช้งานแน่นอนนะครับเห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะฮะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ปรับข้างไฟฟ้า central lock นะครับพวงมาลัย power เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน วิทยุถูกเปลี่ยนเป็น Pioneer ต่อบลูทูธได้นะครับผมเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานไม่ฉีกไม่ขาดเราสปาภายในสปาห้องเครื่องให้แล้วเรียบร้อย เลขไมล์คันนี้โชว์อยู่ที่ 300,000 กว่ากิโล ถือว่าไม่เยอะเลยสำหรับรถปี 2004 นะครับ ถือว่าไม่เยอะเลยสำหรับรถปี 2004 ส่วนด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับผมไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผมนี่นะฮะด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบาย ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับซื้อให้ลูกให้หลานขับขี่ ซื้อให้แม่บ้านเอาไปจ่ายตลาด ซื้อเป็นรถสำรองในบ้าน ซื้อให้คนเฒ่าคนแก่เอาไว้ไปหาหมอก็คุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดน้ำมันถึง 17-18 กิโลเมตรต่อลิตร และการซ่อมบำรุงผมบอกเลยว่าเป็นรถปีต่ำก็จริง แต่เป็นรถที่อึดถึกทนซ่อมบำรุงไม่แพงนะครับผมซ่อมบำรุงไม่แพงอะไหล่หลักร้อยหลักพันเท่านั้นเอง Lazada ก็มีขายรางน้ำฝนซ้ายขวาทุกอย่างฝากระโปรงทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานหลุมอะไหล่เดิมๆจากโรงงานอุปกรณ์ต่างๆแม่แรงทุกอย่างมีมาให้ครบครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม โอ้โหสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดเลยกำลังเครื่องดีนะฮะหน้าแม็กเราสปาให้แล้วสวยๆใสๆอย่างนี้เลยครับเอาไปพร้อมใช้งานกันได้เลย ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มคานหน้าเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาฝากระโปรงหน้าทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานครับผม นี่นะฮะสวยงามนะครับ เอาไปก็พร้อมใช้งานกันได้เลยครับ FC ใครที่อยากได้ก็ รีบเตรียมเงินรีบเตรียมสตุ้งสตังค์นะครับ มาดูได้รีบมาดูนะครับ มาดูไม่ได้มัดจำมาเรามีบริการสไลด์ออน 24 ชั่วโมงถึงบ้านท่านนะฮะ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในก็กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ Vios นะครับผม ตัวรถเราอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเบลเลอร์ ผมบอกเลยขับขี่ดีจริง ๆ นะครับผมดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์อีกนะครับผมราคาพอๆกับโทรศัพท์ตัวท็อปเนี่ยขับขี่ดีกว่ามอเตอร์ไซค์กันแดดกันฝนไปกันได้ทีสี่ซาห้าคนนะครับผมบอกเลยนะครับไม่ต้องเสี่ยงภัยอันตรายบนท้องถนนด้วยนะครับผมนี่นะฮะไปทีไปกันได้หลายคน ฟิล์มรอบคันเจ้าของเดิมใช้เป็นแบบ high cool คาร์บอนเซรามิกด้วยขี้หมูขี้หมาติดมาก็ 7-8,000 บาทแล้วครับสำหรับฟิล์มชุดนี้นะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับขับขี่ดีจริงๆนี่นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 ศูนย์เสริญตรงหมดนะครับ ขับขี่ดีช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ซื้อไปเติมน้ำมันขับได้เลยครับผม นี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับ ถูกๆกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ฝากกันไว้ด้วย ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยครับผม รีวิวผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ เรารีวิวจากสินค้าจริงทุกอย่างนะครับ ไม่มีการย้อมสีแต่งสีแต่อย่างใดวิดีโอทุกอย่างที่เห็นเป็นแบบ 4K 60 frame rate เท่าที่มือถือ ตัวท็อปสุดมันจะถ่ายได้ในเวลานี้ขอบคุณครับ